สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูก็จะดาวก็
มื้อนี้ หนูจะ
มาทำไข่เจียว
ไปไปพาไปดูไข่เจียว
มาดู ตอนนี้ใกล้ใกล้ เนี่ยไข่เจียว
ไข่เจียว
ได้กับพ่อปลาเมื่อกี้
อยู่ในอบ
เอาพออบเลยบ่ คิดแก้ที่ไหน
ปิดเลย แล้วมากินข้าวครับ ใบเตยหาข้าวกินเอง
วางเลยวางตรงนี้
มักตะลิ่งปิงเมื่อวานฝนตกก็เลยบ่ได้กินจ่อย
ตอนนี้ปีอยู่แล้ว
<laughs> ตะลิ่งปิง ตอนนี้กำลังยำอัน
อบปลา
อบป่าอยู่ครับ
หอมหรือว่ามันได้แล้วบ่พ่อ
หอมแล้วหอมแล้ว ปลาแห้งครับมื้อนี้กินเมนูปลา มันเปลี่ยนสีแล้วเลย ครับมากินข้าวน้ำกันครับ ไข่ดาวของใบเตยแล้วก็ อันนี้เป็นทอดปลาแห้งครับกินกับปลา เมนูปลาครับแจ่วบอง แจ่วบองครับปุกละยี่สิบบาทมั้ง
หนหวยมาหอนบ่เป็นจังได๋
หนหวยอะ
หนหวย
ป้าป้า
เบิ่งเขาปั้นนี่เบิ่งเขาปั้นนี่ ว่าสาวเตยที่กินเบิดบ่นี่ปั้นเนี่ย เพื่อล่ะ <laughs> ปั้นซ้ำหมาเงาเลย
ตัวขนาดเขาพอจะปั่นเลย
โอเค
นี่
ถ้าถ้า ถ้าปู่ที่ช่วยไม่มี
พอแล้วพอ
<laughs> อะไรนะ
หนูแน่เนาะ
ครับ ถูกปูก็มีอยู่ในกล่องนี้ไง <laughs>
แต่มันใกล้หมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใกล้ไม่ใกล้หมดข้าวยังเยอะอยู
อืม่ กินเลย ใครหมดก่อนกัน
ไม่อยาก
เล่นไปสองเพลงแล้วเหลืออีกหนึ่งเพลง
ใครหมดก่อนอ่ะ
ใบเตยนะใบเตยนะ
อืม
ใครจะหมดก่อนกัน อีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับผม ครับมากิน เริ่มกินครับ คุยงานนิดหน่อย <laughs> เอ้า ของร้านเตาก็คือลุยเซนปั่นผลวะ
แอบคุยกับป้าป๋า
อยากกินข้าวพ่อป๋า <laughs> อันเมื่อนี้บ่อาหารไม่มีไขมันครับ
บอกบอกบอก
โอ้เขามันใหญ่บ่ หืม เอานี่
ปลา ปลาใต้ปลาอบอบเอา
เอออันนี้ของมาปลา เอาข้าวของหนูไป เอาเอาเอา คุยใส่เลยอย่า เว้ย
อืม บ้าป่าทำไมมันมีสีขาวๆอยู่ด้วย
มีไข่ขาวกับไข่แดงไงลูกผสมกัน ถ้าทอดแต่ไข่ขาวก็ไม่อร่อย
ภาพไปทางใดบ่ตอนตอนเนี้ยกำลัง อยู่ใน
อิ่ม
หมวดของ
หึ
กล้องหลัง
อืม
เอ้าเยี่ยมเร็วแท้
เบิ่งเห็นบ่พ่อเขาเบิ่งกล่องโอวัลตินได้ไหม
<laughs>
โอวัลตินจนเบิด ถึงง่วงนอน
ไปนอนได้วันนี้นะ
ง่วงนอน ไปนอนรอไป
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงบ่ายปู่จะรับแขกเนาะ
ไปนอนรอก็ได้นะ
ไปนอนรอได้
เปิดพัดลม บ่ไหวแล้วเนี่ย สินอกตั้งแต่อยู่อั่น เคอรี่แล้ว เคยยินห้องใส่เลยนะ
กินปลา ปลาแห้งมันได้กินทั้งกลางครับ ได้กินทั้งกลาง ทั้งเนื้อมัน ปลาเนี่ยเอามาตั้งแต่มือ วันที่สิบหก เหลืออีกถุงหนึ่งบักใหญ่เลย เราจะค่อยกินไป จะละสามตัวสี่ตัวเนี่ย เป็นแม่ ยาย ยายผู้พิงเพิ่นไปสิดเบ็ด สิดมาได้เพิ่นกับแพรหลังเหยียบตากไว้
โอ้ปอเขาคายพอ
อบนี่แซ่บ
ดีเพราะมันบ่ได้ถึกน้ำมันพอ ถ้าทอดมันก็ถึกน้ำมัน อ้วนคือเก่าบ่
อ้วน <laughs> ถ้า จำกัดอาหารการกินได้มันก็ บ่บ่มี บ่มีไขมันจั่งซี้มันก็ คิดว่าก็ค่อยสิ ยุบลงอยู่ดอกท้องสิโพก็ได้ ย่างออกกำลังกายแหน่ มื้อเช้าบ่ได้ไปมื้อเช้าตื่นสาย ตื่นสายทั้งฝนตกน่ะว่ามันจื้น ไปเล่นหนองประจักษ์ก็บ่สะดวกดอก มันไปอยู่ไสล่ะสาวเสย
มันนอนห้องปู่บ่รึ
หึ
ห้องคุณบ่นี่
บ่ใครมักใส่รองเท้าเลยบ่เห็นว่ามันถอดรองเท้าไว้ไส แล้วเขาไปเล่นน้ำในห้องน้ำเด้อ
บ่บ่เล่น
หัวซักเด้อ
บ่ยอมเล่นแล้ว
ใบเตย ใบเตยอยู่ไหน
เข้าห้องแล้ว
ใบเตย โอ้อยู่บน <laughs> นอนรอเลย
ปลาขาวเหยียบธรรมดาเลยบ่
แม่น เหยียบกระเทียมพริกไทยธรรมดาเนี่ย
ตากบ่
ตากด้วย เหยียบแล้วตากตากแห้งบ่ล่ะบ่แม่นแดดเดียวเด้ ปลาบูเด้อเนาะ อะไรนะ ฮะ
เห็นงูเลยแบบเนี้ย
ยังก่อนนะ
เห็นงู
งูอย่าง
เห็นยังก่อน งู
งูอยู่ไหน
เฮ้ย
<laughs> อะไร
งูอยู่ไหน
มีเกมบ่
งูอยู่ในของปูกัน เหมือน คือ
หักเลย
โอ้ขนาดไปยิ้มเกือบเบิดสองเออบ่หิวเกือบเบิดสองปั่น ว่าจะบ่กินมั้ง
ป๊าป๊าอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
มาไม่เตยมาบัดดีก่อน ถ้าไม่นอน
ไปบ๊ายบาย
มามามาลาคลิปให้ปู่ด้วย ลองสิว่าจะลาคลิปแบบไหน บอกน้ำเด้อ เออภาค
บ๊ายบายนะ
บอมบายบายแล้วนะจุ๊บจุ๊บด้วยวะ <laughs> คือสั่นดีเลยวะ
อย่าอย่าลืมอะไร
เอออย่าอย่าลืม มาพูดใหม่แล้วมาลองดูสิ
เอาปิด
กดกระดิ่งกดเอ๊ะให้ด้วยนะ
ก็ดู ก็พูดใหม่สิ
ข้าวทิพย์ โอ้ยหิวมันหอนอะไร
กดกระดิ่งยังกันนะ มื้อนี้แดดอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮ้อน ฝนตกมันดินฝนตกใส่ดินมันดินเย็น
โอ้มันเหี่ยวหมดเหรอ
อยากกินมักตะลิ่งปิ่งให้เบิ่ง สู้บ่ได้ครับ
เหี่ยวแล้ว
สู้บ่ได้เลย
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
มันต้องอยากซะก่อนมันค่อยจะกินได้
ดูหน่อย
ไม่มันเหี่ยวแล้วอันนี้เจอแบบนี้ไม่เอา
ขอดูหน่อย
ทิ้งทิ้งเลยก็ได้
ดูเฉยๆดูได้ห้ามจับ
มันตากแดด
ด้วย นี่ก็นี่เจ้า อืม
ดูยี
วันนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพ กินปลา
มันคือเหนียว มันคือเหนียว
กินผักเป็นยากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยา ไปกินฮอด กระดูกมันพร้อม ปลาแห้งนี่มัน ยำกินก้างกินดูกมันได้ความ มีได้กินแคลเซียม
ทำไม หนูทำอะไร หนูทำอะไร
บ๊ายบาย ศิลปินไมเคิลนะครับ เพลงเพลงหยังนะ อ่านถือเพลงก่อนลืม ซุ่มมักจวด เพลงซุ่มมักจวด มักจวดมักม่วน ซุ่มมักเต้นหน้ารถแห่นะครับ ก็เลยเป็นช่วงแรงคำ กับทีมงานบังเอิญมิวสิก เพลง บักฮาขวมึง <laughs> เป็นยังค่อยผู้หญิงค่อยด่าค่อยว่าให้ผู้ชายว่าบักฮาขวมึงว่าซั่นนะ ถ้าถ้าฟังบทเฉลยในเพลงนะครับ
ดูหน่อย
ไม่ไปบอกหนูเลยไม่ต้องเอาให้ดู
เออเมื่อกี้หนูตบอยู่ได้ส่วนตัว
ปาดเด้อเอาให้หมดเลย
แต่แต่ว่ามันยังไม่มา
เหรอ
นึกว่างูไปได้ยุ่ง
มันหมดเหรอโอ้ยุงตบยุงใช่ไหม ตบเลยตบเลย
ว่ามันคือสิมีงูในหันที่ฉันเหรอ
ยู่ยู่นี่
มามาขอไปนอนถามไหม
ถ้าลูกค้ามาหนูจะสวัสดี
ลูกค้ามาหนูสวัสดี
ลูก ลูกค้ามาหนูจะสวัสดีนะใบเตย ต้อนรับลูกค้า เอาน้ำเอาท่าให้ลูกค้ากินเป็นแล้ว กินอาหารบ่มีไขมัน ตบท้ายด้วยไข่เจียวคือเขา <laughs>
ป๊าป๊าล่ะ
ไปห้อง
ป๊าป๊าไปขี้เหรอ
ก็ไม่รู้ เรียบร้อยแล้วครับ กินซ้ำนี่ละกินข้าวกินน้ำ กินพ่อปตายพ่อน่าจะใส่ กินหลายๆก็อืด อืดท้องอืดใจ จูยาก กินแล้วก็ง่วง <coughs> กินข้าว กินข้าวอิ่มปั๊บง่วงปั๊บ นะครับ แต่ว่าถ้าเราฝืนฝืนฝืนบ่นอนมัน กินปั๊บง่วงปั๊บก็บ่นอน หาแนวเฮ็ด มันก็บ่บ่หลับคือเขา เออมันก็หย่ำถ้ากินปั๊บง่วงปั๊บนอนปั๊บโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยลองมึงรอด สิได้เป็นบักหมอนกิวนะครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ปู่กับหลานน้อยนะครับ บันทึกเรื่องราวระหว่างปู่กับหลานน้อย ตั้งแต่ใบเตยอายุสองขวบนะครับ ก็ผ่านมาได้สองปีกว่าตอนนี้ ใบเตยจะย่างเข้าครบจะใกล้จะครบภายในวันที่สิบ วันที่สิบเนี่ยนะครับ เดือนเมษาครบสี่ปี สี่ปีเต็มนะครับสาวน้อยใบเตย <laughs> ในปีหนึ่งถามว่าโดนบ่ ถ้ามองไปข้างหน้าโดนโดน อีกหนึ่งปีนะข้างหน้าว่าสันโดนโดน แต่ว่าผ่านมาแล้วหนึ่งปีว่าสันมองขึ้นไปข้างหลังก็ยังมันเป็นเมื่อวานเนี่ย มัน ถึงเร็ว นะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งปี สำหรับผู้ที่รอคอยโดนครับแต่ว่าพอมันถึงปั๊บผ่านไป ปีนั้นวันที่นัดหมายผ่านไป สมมติว่าผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยคล้ายๆว่าเมื่อนั้นเพิ่งจะเกิดเมื่อวานเนี่ย คือบางคนเนี่ยมีความจำ มันจะมีความทรงจำอะไรดีๆคือกำนันแย้มครับอ่าใช่ตัวคนอุดรเนาะ ถึงเราจะจากไปเราก็ยังมีความทรงจำ ตั้งแต่วันที่ได้เจอกัน ถามว่าโดนบ่มันก็สามสิบสอง สามสิบสามปีนะครับที่เจอกัน ถามว่าสามสิบสามปีขึ้นหลังมันโดนบ่มันก็ยังเกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย ในความรู้สึกเนาะ <coughs> แล้วก็เรื่องเล่าที่ผ่านมา ในการดำเนินชีวิตในการเดินทางของชีวิต ในระหว่างทางที่เดินมามาเจอเอียงแน่เจออุปสรรคอะไรบ้างเจอสิ่งอะไรที่ดีๆ ที่ควรจดจำเจออีหยังแน่ ผมที่ เป็นคนที่ ไม่ได้ตั้งใจจำ แต่ว่ามันก็จำนะครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันจำเสมอ จำนะครับไล่ไปตั้งแต่เมื่อกี้นี่ในชั่วโมงที่แล้ว แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมา แล้วก็ผ่านไปก่อนจะนอนหรือว่าเมื่อวานนี่ก็คือไล่ขึ้นหลังไปมัน คล้ายๆว่ามันเพิ่งจะเกิดนะ มันจำได้ ก็คือผมก็จะอาจจะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเนี่ยจังหน่อยเนาะ จริงจังกับชีวิตการใช้ชีวิตเนี่ยจักหน่อย จริงจังจังจริงใจในการทำหน้าที่การงาน เพื่อว่าจะเฮ็ดอิหยังออกมาให้มันได้ดีที่สุดเนาะ ยกคงจะเป็นยกเว้นไทยไทยคลิปเลยล่ะผมก็เอาไปตามธรรมชาติถือว่าความเป็นธรรมชาติ บ่ได้ตัดแปะบ่ได้ อ่า บ่ได้ตัดแปะบ่ได้ไปตัดบ่ได้ไปต่อนะครับก็คือ แบบเรียลไทม์แบบ อ่า เอาใจว่ากันเลยเนาะครับก็ที่กินข้าวเนี่ยก็บ่มีการว่าตัดหน้าตัดหลังซูมหน้าซูมหลังกล้องสองตัวสามตัว อันนี้ก็กล้องตัวเดียวตั้งโคโมไว้รถ ยิ่งยิ่งตอนนี้ใส่กล้องหลังนะครับบ่เห็นหน้าเจ้าของ ก็เป็นการคาดเดาว่าไม่รู้ว่าภาพมันจะอยู่ตรงไหนเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างหรอกคงจะหลายนาทีแล้ว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ